สวัสดีวันเสาร์ครับ คุณครูส่งข้อมูลนะคะ ให้ผ่านไลน์จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มจากของวันนี้ก่อนเลยลูก วันนี้นะคะ คุณครูแชร์ผ่านเพจแผนการเรียนแล้วด้วย เป็นการสะสมผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่าน credit bank นะคะ หรือธนาคารหน่วยกิต คุณครูเริ่มเลยลำดับแรกคุณครูคลิกที่ลิงก์ค่ะ เมื่อคลิกลิงก์นะคะ นักเรียนคลิกตามครูเนี่ย จะเห็นว่ามันยังทำงานอยู่ในไลน์ใช่ไหมลูก เราจะไปทำงานผ่านเบราว์เซอร์กัน โดยการกดจุด 3 จุดด้านล่างของครูนะลูก หน้าจอหนูอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะลูก คลิกหนึ่งครั้งเลือกเปิดในเบราว์เซอร์ เมื่อเปิดในเบราว์เซอร์แล้ว จะเห็นข้อมูลในเว็บนะคะ ด้านบนจะมีเมนูนะคะ แล้วก็ตรงกลางสามารถลงทะเบียนเรียนออนไลน์ได้ คลิกเลย นักเรียนเตรียมข้อมูลตัวเองลูก เลขประจำตัวประชาชน รหัสผ่านที่จำได้ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทั่วๆไป ประเภทเลือกเป็นนักเรียนนะคะ ของครูต้องเลือกเป็นบุคคลทั่วไป คำนำหน้าชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม ระดับชั้นเลือกได้เลยลูก 1-6 เลือกได้เลย เบอร์โทร อีเมล ภาพประจำตัว และข้อมูลที่อยู่นะคะลำดับแรกเมื่อลูกลงแล้วติดปัญหาอะไรมาสอบถามกันนะคะลำดับต่อไปคุณครูจะกลับไปที่ไลน์คุณครูกดกากบาทปิดนะคะ จะมี info ให้หนูอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกเป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะมีขั้นตอนด้วย มีช่อง Line Official ด้วย เรามาดูขั้นตอนลูก ทำแบบทดสอบก่อนเรียนหรือ Pre-test รับชมวิดีโอ ทำแบบทดสอบหลังเรียนหรือ Post-test และพิมพ์เกียรติบัตรนะคะ อีกอันนึงจะเป็นรายละเอียดของหลักสูตรนะคะ AI AR Blockly แล้วก็ AppSheet นะคะ ลองศึกษาดูนะคะว่าเอ๊ะแต่ละอันมันคืออะไรนะนะจ๊ะ แล้วมีปัญหาหรือมีข้อคำถามอะไรมาคุยกันนะคะ สวัสดีจ้า take care นะ